สวัสดีค่ะทุกคนพิมพ์ใจดวงเนตรจากเพจ Down to Earth Thailand นะคะ วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนมาทำคอมบูชา F2 หรือที่เรียกว่า Second Fermentation นะคะ เมื่อ 2 คลิปที่แล้วพิมพ์ได้พาทำตั้งแต่การสร้างหัวเชื้อเอง แล้วก็เนี่ยการทำ F1 หรือว่า First Fermentation คือการหมักรอบที่ 1 ใช่ไหมคะ การหมักรอบที่1พอเราหมักครบ 7 วันแล้ว เราก็ได้สรรพคุณจากชา จากโปรไบโอติก จากกรดอินทรีย์ จากโพสไบโอติกเรียบร้อยแล้ว บางคนอยากจะดื่มเลยก็ดื่มได้นะคะ แต่ถ้าบางคนอยากจะชอบสีสวยๆ กลิ่นดีๆ รสชาติดีๆ แล้วก็สรรพคุณเพิ่มขึ้น คือสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้ค่ะ คือการเติมสี เติมกลิ่น เติมรส เติมสรรพคุณของ พืชผักสมุนไพร แล้วก็ผลไม้นะคะ ในคอมบูชาของเราค่ะ พอเราหมักคอมบูชา F1 หรือว่าเป็นการหมัก First Fermentation ครบ 7 วันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะคะ อันนี้คือการหมักชาเขียวนะคะ ที่พิมพ์หมักเอาไว้แล้ว แล้วก็ พอหมักครบ 7 วันแล้วเนี่ย ตัวจุลินทรีย์และแบคทีเรียและยีสต์เนี่ยเขาก็จะสร้างสโกบี้ขึ้นมาใหม่อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือแผ่นใหม่ที่เกิดขึ้นจากการหมักของเรานะคะ เพียงไม่กี่วันเขาก็สร้างแผ่นใหม่แบบนี้ขึ้นมานะคะ เราสามารถเก็บแผ่นแบบนี้เอาไว้ใน SCOBY Hotel ค่ะ คลิปนี้พิมพ์จะสอนการสร้าง SCOBY Hotel ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราเอา SCOBY ออกมาก่อนนะคะ ไปใส่ในโหลค่ะ อันนี้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นตัวเล็กๆที่พิมพ์ใส่ไปในตอนหมักนะคะ และแผ่นใหญ่ๆเนี่ยคือเขาสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกรองออกนะคะ เราก็จะนำคอมบูชาที่เราหมักเสร็จแล้ว มากรองเอา ตัวที่เอาสโกบี้ออกไป เพราะเราจะไม่ใช้สโกบี้ในการทำ F2 ค่ะ เราก็จะ กรองอีกทีเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการยีสต์เยอะมากเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นการกรองมา สีจะสวยมากเลยค่ะ เพราะอันนี้มันเป็นชาเขียวหรือชาอูหลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากบางคนชอบสีเข้มๆแบบกลิ่นหอมๆอีกแบบนึงก็ใช้ชาดำอับสำก็ได้ค่ะ แต่รอบนี้เป็นชาเขียวค่ะ ชาเขียวของเราเองนะคะ โอเค คราวนี้เราได้ ชา F1 หรือว่าเป็นคอมบูชาที่หมัก รอบที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้สีสวยๆมาแบบนี้นะคะ เรามาเติมสรรพคุณ แล้วก็เติมรสเติมสีเติมกลิ่นด้วยผลไม้และสมุนไพรค่ะ จริงๆพิมพ์มีสูตรในการทำเติมสีกลิ่นรสเนี่ยเคยลองทำมามากกว่า60 สูตรเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็ชอบอะไรที่เราหาได้ง่ายๆในสวนของเรานะคะวันนี้สิ่งที่พิมพ์จะมานำเสนอจะนำมาให้ดู3สูตรค่ะจะเป็นพืชผักสมุนไพรที่มีในสวนเราทั้งหมดเลยนะคะสูตรแรกที่เราชอบมากๆเลยนะคะทุกคนก็ชอบเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นกระเจี๊ยบค่ะอันนี้เป็นกระเจี๊ยบที่เราทำเป็นผงเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นกระเจี๊ยบกับ โรสแมรี่ในสวนของเราเองค่ะ คู่นี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของเลือดลมและทำให้เรามีพลังงานค่ะกระเจี๊ยบสีแดงเนี่ยเป็นตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเทียบเท่ากับชาเขียวเลยนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีฤทธิ์เย็นแล้วก็ไม่มีคาเฟอีนค่ะ กระเจี๊ยบเป็นพืชตระกูล Hibiscus tea Hibiscus เนี่ยจะตัวช่วยในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ส่วนโรสแมรี่นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของ energizing หรือว่าช่วยให้เรามีพลังงานนะคะทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็เกิดพลังงานที่ดีที่มีประโยชน์พิมก็จะชอบสีของกระเจี๊ยบแล้วก็กลิ่นของโรสแมรี่ค่ะแล้วก็เลยจับ2อย่างนี้มาเป็นคู่กันนะคะเป็นคู่หูที่เราชอบมากนะคะแล้วมันก็เป็นออร์แกนิกทั้งคู่ที่เราปลูกเองเราก็เลยชอบมากๆเพราะว่าเราใส่เข้าไปแล้วเราก็เกิดความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเราของที่เราทำเองเนี่ยมันปลอดภัยมากๆค่ะ นี่ค่ะวิธีการทำเราก็ สามารถตักกระเจี๊ยบผงแบบนี้นะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ เป็นผงก็ได้เป็นดอกเราก็ต้องไปต้มก็จะเสียเวลาใช่ไหมคะ เวลาที่เราใส่กระเจี๊ยบผงแบบนี้ลงไปนะคะเดี๋ยวสีเขาก็จะมาเองเห็นไหมคะ ใส่ไปประมาณสัก2ช้อนชาก็ได้นะคะหรือ3ช้อนก็ได้ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบที่เราทำเองสีเขาก็จะเข้มมาก เราก็จะได้สีที่สวยขึ้นแล้วบวกกับผงกระเจี๊ยบอะค่ะ มันก็เป็นดอกกระเจี๊ยบที่เราเอาไปตากแห้งแล้วก็บดใช่ไหมคะ เขาก็จะมาแช่อยู่ในโหลเนี้ยแล้วเราก็จะได้สารสำคัญจากกระเจี๊ยบแบบเต็มที่เลยค่ะ สีก็จะสวยๆละมุนอันนี้มัน3ลิตรเนาะ1ลิตรเราก็จะใช้ประมาณ1ช้อนชา3ลิตรเราก็ใช้ประมาณ3ช้อนชาค่ะ คอมบูชา F1 เขามีกรดอินทรีย์ที่มีประโยชน์แล้วนะคะเขาก็จะช่วยดึงสารสำคัญของพืชที่เราใส่ลงไปใน F2 แบบนี้ได้ดีค่ะ ตัวที่2ก็เป็นโรสแมรี่ค่ะ พิมก็จะใส่โรสแมรี่ไปประมาณพอๆกันค่ะ1ช้อนชาต่อน้ำ1ลิตรเนาะมันก็จะหอมพอดี1 2แล้วก็3นะคะ อันนี้เป็นโรสแมรี่ที่เราปลูกเอง อันนี้ถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่ไปเยอะเพิ่มก็ได้เพราะเราชอบกลิ่นโรสแมรี่มากค่ะ โรสแมรี่นอกจากช่วยเรื่องของการทำให้เราเกิดความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วนะคะ มันยังมีตัวที่เรียกว่าเป็นช่วยการกระตุ้นการทำงานของสมองด้วยนะคะทำให้เรามีความสดชื่นและช่วยกระตุ้นความจำที่ดีด้วยค่ะ แค่นี้เองนะคะเราก็ปล่อยให้จุลินทรีย์เขาทำงานทำหน้าที่ในการดึงสารสำคัญของกระเจี๊ยบและโรสแมรี่ออกมา เราจะแช่ไว้แบบนี้นะคะ2วันค่ะ2วันก็คือ48ชั่วโมงแล้วให้เวลาจุลินทรีย์ในการทำงานกับสิ่งที่เข้าไปในโหลใหม่เนี่ยค่ะ เขาก็พอ2วันนะคะเราก็จะได้คอมบูชาที่มีประโยชน์ตั้งหลายเท่าเลยนะคะตั้งแต่ประโยชน์จากชาประโยชน์จากโปรไบโอติกส์ ประโยชน์จากกรดอินทรีย์ประโยชน์จากโพสไบโอติกประโยชน์จาก ดอกกระเจี๊ยบและประโยชน์จากสมุนจากโรสแมรี่ที่เพิ่มขึ้นนี่คือประโยชน์ตั้ง6อย่างเลยนะคะภายใน1แก้วที่เราดื่มมันก็เลยทำให้การดื่มคอมบูชาแบบนี้นะคะมีแต่ความที่มีประโยชน์มีแต่ของที่มีประโยชน์กับร่างกายของเรานะคะ ส่วนเรื่องน้ำตาลที่หลายๆคนกังวลนะคะพิมอยากจะอธิบายแบบนี้ในตรงนี้เลยค่ะว่า เวลาที่เราหมัก F1 1 ลิตรใช่ไหมคะเราจะใช้น้ำตาล100กรัม ใน1ลิตร น้ำตาล100กรัมในการทำ F1 พอกระบวนการหมักสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะมีจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายช่วยกินน้ำตาลไปก็ยังมีน้ำตาลคงเหลืออยู่ประมาณ 30% ใน100กรัมที่ยังมีน้ำตาลเหลือ 30% ก็คือ30กรัมต่อน้ำ1ลิตรนะคะแต่พอมาทอนเป็นขวดละ250 ml เนี่ยก็จะเหลือประมาณ7กรัมกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็น7กรัมเวลาเรามากิน1แก้วเราใช้แค่100 ml เนี่ยนะคะก็ประมาณ ไม่ถึง3กรัมแต่เป็น3กรัมที่ถูกย่อยโดยจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วนะคะเลยทำให้ร่างกายเราอะค่ะไม่ต้องไปย่อยน้ำตาลแล้วไม่ต้องไปทำงานกับน้ำตาลนั้นแล้ว เราสามารถดูดซึมน้ำตาลที่เราใช้ซึ่งเป็นน้ำตาลคุณภาพดีนะคะนำมาเป็นพลังงานแล้วเราก็ สดชื่นเลยค่ะมันไม่ใช่เป็นจะต้องไปนั่งเผาผลาญแล้วก็ไปย่อยแล้วก็ไปเก็บในสัดส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการดื่มคอมบูชาที่ผ่านกระบวนการหมักโดยสมบูรณ์นะคะน้ำตาลเราก็จะย่อยง่ายดูดซึมง่ายแล้วไปใช้งานเป็นพลังงานได้เลยมันจะไม่ไปเก็บสะสมเป็นไขมันสะสมในเลือดและในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ